หวานเจี๊ยบโดนอีกแล้วกระดี่ โดนโล คัน เชี่ยหลุดไหมเดี๋ยว หาที่ขึ้นดีๆก่อน อุ้ยติดนิดเดียว หายหาแล้วมึง ตัวโล ติดเยอะอยู่ ไม่พลาดจริงๆกระดี่เว้ยเฮ้ย ตอนแรกคุ้นนะครับ ขึ้นมาแล้วหวานเจี๊ยบ เฮ้ย